สวัสดีครับพี่น้องครับ กลับมาพบมาพ้อกันแล้วครับ กับช่องแซบเสย official นะครับ มื้อนี้มีเมนูต้มซั่วไก่ ต้มซั่วไก่แบบโบราณนะครับ ก็คือ โอ้ย เกือบคว่ำ เกือบบ่ได้กิน คือพริกหอมแดงนี่เฮาคั่วเอาซะก่อนนะครับ แล้วค่อยมาตำลง เฮาบ่ใส่พริกป่นนะครับ คั่วพริกแดงสดนะครับ แล้วก็มาตำลงนะครับ คั่วหอมๆ แล้วก็มาตำลง ว้าย มา มีผักกาดหิน มีหมากแตงข้างเคียง ปั้นข้าวเหนียว ซดน้ำฮ้อนๆ มา พี่น้อง ลงมือ โอ้ย มา มา มากินข้าวกับผมอีกมื้อนี้ ซิมกุ้มได้ พากินซุปเนี่ย ได้แฮง ได้แฮง มา มา พี่น้องมา บรรยากาศกินข้าวแลง มืดแล้วข้างหลัง นอกเฮือนมืดแล้ว พาพี่น้องนั่งกินข้าวแลงเลยมื้อนี้ วาซาบิอีสาน แต่ก่อนผมบ่กินเลยผักอันนี้ ใหญ่มานี่แหละจั่งกินขนาด ปกติต้มส่าไก่เนี่ยต้องมีงาน มีเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังนะครับ ในเฮือนจั่งสิได้กิน คุมื้อนี้อยากเฮ็ดกินเลย สดฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย ได้ไก่บ้านมาครับ ได้ไก่บ้านมา ข้าวก็ฮ้อน ซั่วไก่ก็ฮ้อน ได้แฮงพี่น้องเอ้ย ไส้พร้อม บ่ได้ตัดเลย มา ไส้บ่ มาพี่น้องมา จัดคำประจำช่องเลยนี่ คำตาสวดเลย คำตาสวดเลย เด้อ ทางเฮือนทางพี่น้องเลย งานกินข้าวแลงเนาะ แมวก็วนของแมว ความแซ่บของต้มส่าไก่คือญาดกระดูกเหมือนกันนี่แหละครับ สมัยยังน้อยอะ ญาดกระดูกแขน แมววนอยากนำ ขาอ่อน เอาลงมาแต่บ้านแม่เฒ่า ฮ้อน อายยังขึ้นหน้าอยู่เลย เอา เอา จักคำใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย เมนูพื้นบ้านนะครับ ต้มซั่วไก่ หรือภาษาผู้ไทยบ้านผมเอิ้นส่าไก่ ส่าไก่ครับ จักสิบอกพี่น้องจั่งใดว่าแซ่บแหละพี่น้องเอ้ย เผ็ดๆ ฮ้อนๆ ซดตอน โอ้ย แฮง นี่แหละครับ ตอนยาดกันนะ ตอนที่ยาดเลยล่ะเนี่ย <laughs> ยาดกระดูกเนี่ย แมวก็พอแมว ข้าวฮอดสิหมดติ๊บพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ ข้าวเหนียวก็ฮ้อน ส่าไก่ก็ฮ้อน เนื้อก็หลาย นี่แหละครับ ความสุขของการกินส่าไก่ก็คือ ได้เล็ม ได้แทะ ได้สไลด์ ได้แค่นกระดูก น้ำซุปฮ้อนๆ เผ็ดๆ หอมผักแพว โอ้ย เอามา มา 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 พี่น้องมา เบิ่งหน้าก็ฮู้มีความสุขกันนะพี่น้อง <laughs> แซ่บ เมนูบ้านๆ ที่แซ่บ แต่หากินนำร้านบ่ได้ หากินนำร้านบ่ได้ครับ นี่ครับ มาพี่น้อง คำตาสวดส่งท้าย เนื้องามๆ เนื้องามๆ ไต ไตมันคือหลายอยู่ เหี่ยไปใส่หนูนะ มาพี่น้องมา คำตาสวดมา จักสิว่าแซ่บแนวใดพี่ห่าเอ้ย เนาะพี่น้องครับ EP หน้าเดี๋ยวกลับมาพ้อว่ากัน สิหาแนวแซ่บๆ มาสู่กินนะครับ อย่าลืมก่อนจากกันไป กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ ฝากช่องคนบ้านๆ พากินพาชิมอาหารเมนูบ้านๆ กินไปทั่วนะครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจให้ผมนำเนี่ย กดซับสไครบ์เป็นแรง เป็นกำลังใจให้นำเด้อครับเด้อ ครับ